สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ยังคงพามาติดตามเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มของบุญรอดเช่นเคยฮะ มาดูความคืบหน้าครับบ่อคู่แฝด ไปถึงไหนแล้ว เนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะ ด้านนู้นก็แต่ง slope ปั้นคู จบเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังก็ ปั้นคูไว้เรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ด้านนี้ยังไม่ได้ใส่เลยฮะ ใส่ดินนะ ปั้นคูยังฮะ โอ้ลงมา ขุดชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ความลึก จะได้ขนาดไหน โอ้ช่วงนี้ไม่ได้นั่งบนหลังเสือแล้วครับ เจ้าก้านยาว ยืนเสมอกับหกล้อดั้มเลย อย่างเงี้ยกินน้ำมันนะ เห็นคุณขับบอกว่าดินก็แข็ง ดินก็แข็งอยู่ครับ อ้าวทำไมบีบแต่อะไรไม่ออกอ่ะ ลูกพี่ ไม่ออกนี่ต้องจัดให้อีกบุ้งกีหนึ่งมั้ง หรือหลับใน เมื่อคืนทำกันบ้านมาหรือเปล่า เฮ้ย นี่ สงสัยทำกันบ้านมาดึก บีบแต่แล้วยังไม่ออก <laughs> โอ้ หกล้อดั้มก็มาจอดรอกันแล้ว อ่ะยังขึ้นแบบสบายๆครับ แบบเบิดเบิด ไม่หนักหน่วงเท่าไหร่ ยังคอเหยียบขึ้นได้สบายฮะ สวยงามเหมือนกันนะ รูปเป็นรูปเป็นร่างแหละธงก็ไม่เอาออกปักไว้งั้นแหละ ปักให้เจ้าของเขาได้เห็นว่า ไม่ได้ขุดเกินนะ ปักไว้ยังไงก็อยู่อย่างนั้น นี่ โอ้ ล้วงลงไป ประมาณสามเมตรได้ฮะ โอ้ข้างล่างเป็นหินแล้วครับ อืมสีแดงๆอ่ะ เริ่มเป็นหินแผ่นแล้วนะ น่าจะได้ความลึกระดับนี้แหละ พอแล้ว ลึกมาก ขุดลึกลงไปอีกไม่ไหวครับเจอ เจอดินเจอหินครับเป็นแผ่นๆเลย นี่ เอาระดับความลึกนี่แหละมั้งกลัวได้อยู่ประมาณนี้แหละฮะ เออปั่นคูเรียบร้อย นี่เสียง ฟันนี่กระทบกับหินเลยคูคูเลยฮะ เจาะไม่เข้าแล้วครับได้แค่นี้นะครับความลึกบ่อนี้ ทีแรกเจ้าของก็ให้เพิ่มเหมือนกันนะ ว่าถ้าเอาลึกลงได้ก็ให้ลึกกว่านี้ แต่สงสัยจะไม่เอาอะ ทรมานรถ หมดน้ำมัน รถก็ช้ำครับเอาขนาดนี้พอ โอ้ ถึงจะเป็นดินดานแต่ก็ดานล้วนเหมือนกันนะเนี่ย อ่านี่ใส่สวยๆ ไม่มากไม่น้อย ดูอาจารย์เวียงขึ้นครับ อ่า ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆฮะ ข้างล่างมันแข็งอยู่แล้วไม่มีหนืด นี่ต้องหา หน้าดิน ที่ลงอีกนะครับเนี่ย มันจะได้เปิดให้กว้างได้จะได้เอาดินดานได้ฮะ น่าจะมาหาเปิดแถวนี้แหละฝั่งนี้ เพื่อจะได้มา ตัดมุมฝั่งนี้ฮะ แล้วก็ไล่ออกไปฮะออกไล่ออกไปนอกไปเรื่อยไปเรื่อยฮะ วิ่งไม่ไกลนะครับ ประมาณสองกิโลได้ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูหน้างานครับ ว่าเอาดินดานหรือดินชั้นล่างไปทำอะไรเดี๋ยววันนี้พาไปดู โอ้ นี่ถ้าเป็นสีขาวๆนะแข็งนะ แต่ถ้าเลยสีขาวขึ้นมาข้างบนหน่อยอ่ะ ไอ้นั่นพอได้อยู่พอขุดได้อยู่แต่ถ้ากดลงไปพื้นสีขาว แล้วมาเจอสีแดงเนี่ยโอ้แข็ง อืมสโลป เอียงเป็นเอียงครับ มุมเป็นมุม บ่อแฝดผู้พี่อ่ะ ฝั่งนู้นเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าของบอกว่าเสียดายน่าจะเสร็จก่อนหน้าฝน จะได้มีน้ำไว้ใช้บ่อหนึ่ง ไอเราก็ช่วงนั้นเราก็นึกว่าฝนจะตกชุกแต่ไปทำมาเดือนกรกฎามั้งไม่มีฝนเลย มีแต่น้อยฮะเสียดายครับ พอเข้า สิงหากันยาไปแล้วถึงจะมีฝนหนัก อ่ะไม่เป็นไร ฤดูกาลหน้านี่ใช้ไปเลยให้จุใจไปเลยฮะ มีน้ำสองบ่อใหญ่ๆขนาดนี้ อ่า ไปเนิบๆครับไปเรื่อยๆเอา ไม่หนืดครับไม่หนืดแต่มีรอยยุบนิดหนึ่งตรงนั้น อ่า ถ้าดินสีแบบนี้ พอตักเข้าได้อยู่แต่ถ้าเป็นสีขาวนี่แข็ง ขาวปน น้ำตาลเนี่ยแข็งครับ คล้ายๆเหมือนจะหินน่ะ เป็นหินน่ะ จอดรอหกล้อแป๊บหนึ่ง อ่ะ พามาดูมุมสูงบ้างครับ มายืนอยู่บน คูสระเลยนี่ ปรับแต่งให้เรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ ถนนก็จะมาสิ้นสุดแค่ตรงนี้แหละตรงบ่อพอดีฮะ อนาคตไม่รู้ว่ายูคานี่จะโละตอนไหนแต่เจ้าของบอกว่าเอาไว้แค่นี้ก่อน แฝด คู่แฝดครับคู่แฝด จบไปแล้วนะบ่อนู้น เอาบทจะมาก็มาพร้อมกันเลยนู่น เหลือด้านนี้ด้านเดียวนะครับที่ยังไม่ได้แต่ง ยังไม่ได้ดึง slope ยังไม่ได้ปั้นคูให้เขาเลย ฝั่งแดน แนวยูคานี่ฮะ ยังมีเหลือครับหน้าดิน กับดินดานยังมีให้เลือกอยู่ครับ นี่ ความยาวของบ่อก็จะเท่ากับลูกนู้นนะฮะ ฝั่งนู้นฝั่งด้านซ้าย ยาวเท่ากันถึงต้นไม้ใหญ่แหละไม้ใหญ่ตรงนี้ ยังเหลือดินอีกเยอะอยู่ฮะ ช่วงนี้มันหมดฝนแล้วมันหน้าหนาว ก็เลยไม่ได้กางเต็นท์กันครับอยู่ตรงนั้น ทำเป็นแคมป์เลยฮะ ร่มทั้งวันฮะ ทั้งเช้าเย็นร่ม อ่ะถือว่ายังเอื้อมไม่สุดเท่าไหร่นะ ถ้าเอื้อมสุดกว่านี้ ต้องลงกว่านี้อีก อย่างเงี้ยกินน้ำมันนะเจอ ลงสุดยกสุดดินแข็งๆนี่โอ้โห สดอย่างกับน้ำเลย น้ำมันนี่ รู้สึกว่าเบิร์มด้านนี้ จะกว้างจะกว้างกว่าด้านนู้นหน่อยหนึ่ง อ่ะธรรมดาครับจะเป๊ะๆไปหมดทุกอย่างมันก็ ยังไงอยู่งานชาวบ้านครับ ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคแล้วสุดยอดแล้วฮะ เห็นไหมสีแดงๆนะหินนะครับ หินเป็นแผ่นเลยนะฮะ เจาะไม่เข้าแล้ว เจาะมันเจาะได้อยู่แต่มันยากกว่าจะได้กว่าจะขูดกว่าจะขุดได้ เปลืองน้ำมันน่าดู เลยเอาระดับนี้แหละครับเจอหินแล้ว อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับขอบพระคุณมากเลยครับ ที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ